มาพบกับทีมงาน คน มักมวนครับ ซื้อช่องไหมครับ แม่แรงส่งมาจากพี่ อันนี้แม่แรงของพี่ฉลองชัยครับแม่แรงที่ เอฟ ซี ส่งมาครับนี่ แม่แรงหาตันครับเดี๋ยวสิลองอัดเบิ้งแล้วก็สิเขียนว่า มันอัดเท่าไรเท่าไรครับคลิปนี้ก็สิยาวได้น้อยเขียนกับพ่อแล้วครับ เขียนกันมาแล้วครับ หางกันมาแล้ว เดี๋ยวผมนี่อัดขีดหัวแล้วเรียบร้อย หัวใช่ไหม มึงมึงถ่ายเขียนอะไรให้กูนำ
เป็นหยัง
เขียนนี่ว่ามันอัดเท่าไรหัวนี่ หัวเก่ามิน
มาแล้ว
ทีมงาน
ของแท้
ของแกต้องถุยตากระต่ายบิน ขี่ลงมาเถอะ
เก่า ผมเอาเก่ามินครับเก่ามิน
ไม่เชื่อหรอก
หัวเก่ามิน
ผมข่อยจ่อไว้แล้วซ้ำบักดิบมันล่ะฟ้าว
มันขึ้นมาจอครับมันขึ้นมาจอแสครับ
บ่แม่นบ่แม่นพอแตกด้วยครับ
บั้งไฟแตก
อาจารย์มันว่าให้ว่างหลัก นี่นะนะ
เอาเกคือบ่ขึ้น
เห็นแล้ว
อ๋อ เอาคันเกขึ้นขีดอิหยัง
อยากหัวเกียหัวเขาอัดก็นี่มันจะขึ้นเท่าไหร่
โอ
งามเลยเด้นี่
้
ไม่แรงไง
อืมมาได้ละอ้าย ขึ้นเท่าใด
ขึ้นห้าพัน
สี่พัน
หมอนลงไปลงไปแบบนี้ครับ
บ่
ห้าพันเขียนไว้
อ๋อ
เขียนไว้อย่างนี้นะหัวห้าพัน หัวห้าพันเลย
หัวห้าพัน ไปเรียนบ่ส่ง
เติมน้ำครับ
นี่ครับ ตอนไปขี่ไปครับ ตอนกลับยานมาครับ
น้ำฟ้าหนึ่ง
น้ำฟ้านี่ครับ
เป็นยังเบี้ยว
กุญแจหายครับ
ขาสองเลยครับลำตัวเลย
เอาเล็กไม่พอปวด
ฮะ
เล็กไม่
นี่ก็ยัง
เอาเล็กเป็น
แม่นเสียเอาซื้อไว้
จักบาท
สั้นก็เก่าอ่ะหรือยาวเก่า
อันละห้าสิบบาท
ยาวก็เก่าอ่ะ
ส่ำเก่า
ลำเก่า
ฉีดยาร้านนี้เรื่องเบิดกับพวดร้านอาตมาร้านไหน
เดี๋ยว
โชคจงบ่อีมันก็โชค
ขึ้นสมีพอดีว่ะ ไอ้ก็
ครับหาง
เสื่อมหน่อยว่าหรือซ้ำนี่หรือแล้วแต่คนมัก
หางครับหางครับ เดี๋ยวจะคนมาครับ
บ่
สู่อาจารย์ว่ามครับ
เรียนว่า
เกิดซ้ำนี่ละเพราะว่า เฮา บ่ได้เจาะหู
อืมเฮาเฮาปานเสี่ยวซั่น
เที่ยวแบบเที่ยวเพิ่นไปเรื่อยแล้ว เที่ยวกันเลย
อืม
อื้อ
ไอ้ที่ขึ้นมาได้เกิน
มื้อนี้ จอเราจุดเลยสู่อาหารวะ
ไม่นั่งผมอยู่บ้านครับผม
ไปว่อม
พอดีว่ะ บวก สูงช่วง กลับเลยกลับบ้านมึงสองร้อย
จับหลุด เดี๋ยวว่าที
ใกล้มึงอ่ะ
ไฟเจ้าคือกัน บ่ทางขึ้นกับทางลง
ทำเป็นหาพันกันบ่ น่าจะ
เลิกแล้ว เท่าใด
หาพันว่ะ
ว่ามันหลุดอยู่
ห้าพัน
ลำตัวหาพันอาจารย์
มันก็ลำโตท่อกันนี่จัน
ลำดาบมาเลย
ลำดาบเสียเงินคือวันเหรอ
เอาเที่ยวบอกไว้ปาดออก
เดี๋ยวฟ้องบังอยู่
เมื่อ
หรือเปล่า
บ่รู้ไง
ฮะ
สัตว์ที่สอง
ลำตัวสัตว์ที่สองครับ
มีกาวหอนอยู่บ่
บ้านแม่เนียง
บอกให้เอาหนามา ลูกบักกะพ่อ
ไม่ฟังสันเนาะ ไม่ดูกระตัว เขาบอกมากเลยว่าดูบอกคุ้ยดิ อาจารย์นะ พอหมอใช่ไหมนะ หาพันบ่
จักเดียว
เดี๋ยวมันก็รถที่เรา
พันเลย
สันละห้าพันครับ รอชมการเปลี่ยนสากครับ
เป็นสากเขาบอกขี่ที่เก้าบ่ สากสองแล้วครับสากสองแล้ว
หน้าดำคำเครียดแล้วครับ ขนาดมันเหมือนกันนะครับ หน้าคือดำแต่ครับเครียดเครียดป่ะครับเครียดเครียด
ดำตัว
บ่ดำได้แดงแล้วตัวนี้
วันว่าก็ซ่องไฟเบิดมือเนาะ
บออัดอันนั้นกดดันเด้เฮงอัดลงกัดเขียวไปนำ
อืม
อัดลงกัดเขียวหน้าดำหน้าแดงอ่ะ
เลยจามพอดี เอ้ยช่วยเพื่อน เอ้ย
ร้อยเนี่ย
นะ
ร้อยเนี่ย
จอย
พูดเลยหน่อย
ว่าแบบนี้
จอเว้น
หัวหาพันตั้งตัว
จอไป
สี่พันมันจะเป็นหอดไม่สี่หอดเสียสี่พันเลย
จอไปจอนี่
เออ
ตัวเด็กนี่เดี๋ยวมัน
อันนี้ครับมันมีหาเท่าไหร่
หมื่น
บ้าวะนี่
อัดตัวใดครับผม
อาหาพันครับ
เครื่องอัดนี่จากผู้ใดครับแม่แรงนี่
จาก เอฟ ซี พี่ฉลองชัยครับฉลองชัย พี่ฉลองชัยครับ
พิมพ์พิมพ์เข้าไปวางได้ครับ Facebook
ที่โอ้จะซื้อเราเป็นภาษาอังกฤษไหม ตักฉลองชัยเป็นภาษาอังกฤษครับ
จากฉลองใช้ภาษาอังกฤษ
เป็นขายแม่แรงนะครับฝากเขาไปเมืองไปติดตามเลยครับ
โอ้มึงกับมึงที่หลังไม่ดี
เป็นสนับสนุนมากครับ
สนับสนุนมากว่าทีมงานนี่
จอแล้ว
มือครับเขาได้สนับสนุนมากครับ
แม่แรงยี่สิบตันจักบาทละ ของอันไหม
พี่เกียร์ที่
เออ
สี่หาพัน
บัว โอเคนั่นมัน แค่นั้นตัวนี้ล่ะคนตีมือตีมือ
นั่นแหละอันแม่แรงเล่าน่ะแม่แรงเล่าน่ะ
บ่
เออแม่แรงเล่าน่ะฝากคนฝีมือไป
อ๋อ
อยู่ประมาณ พันเท่าไหร่ล่ะ
สองพันห้า
เออเออแม่สองพันห้า
เออ
ตรงนี้ในคลิปอาจารย์เตาสายดังเลย
เออ
อาจารย์เตา
ไปเที่ยวดิ
อาจารย์เตาอาจารย์ออด อาจารย์นี่
อาจารย์ออด
จานเอาอัมพวันบ่
เออ
อืม เดี๋ยวพ่อเครื่องไหมครับ
แล้ว
ไว้อยู่ดิ
ไปซื้อไปซื้อมืออะไร
หาตัน สามตันค่อยกดสองตันบ่
บ่หูจักร้าน
ขี่รถไปกระถามไม่เนาะมึงได้ท้ายมือวะ
ไปเลย
จานว่องเหรอ
รอชมครับรอชม
หนึ่งสองสามเลย
อาเทียแล้วครับอาเทียแล้ว
รอชมเลยจานที่ครับ
กำลังใจครับกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
กำลังใจโดนล้างครับ เซียนอย่างครับ
จะมาเส้นอย่างเขาเล่นการพนันไอ้ก้อนก็ดึงขึ้นเต็มที่เลยว่าน
ราคาตัวไหนครับราคา
ลงยูทูบบอกแม่ก็มา
ราคาตัวไหนครับผมนะเด็กบุคคลที่เบียน
ผิดกฎนะครับ ต่อไป
ไม่ใช่ไร
ต้องไปส่องเจ้าอยู่มั้ยัง
กูก็หลงไปเลย
เจ้าก็แต่เหรียญละข้ามเขาไปเลย
แล้วเก่าเพียงเทศนาบัดนั้นเพียงแล้ว
คือตัวบอกว่า คนหนึ่งถ้าได้ร้านไม่ได้ดอกเขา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 ว่าไม่สนใจอะไร
ตา
ดอก
เรื่องตาคือ
ราคาเบียร์ไอ้ซ่องไว้สี่สิบ
เรื่องตัวเราเนี่ยเห็น
ไปเลยเลยว่า
มาชมครับมาชมครับ
มาเช่นครับเช่นผู้ชม
บ่แตกกระสู้ครับ
สีเป็นป้องหรือสีเป็น
เป็นป๋อง
สีป๋องครับ บางนี่
ลุ้นกันครับ
โอ้
โอ้หัวแตกหัวแตกมองได้วะ
ไทยอ้วนครับไทยอ้วน
โอ้ถ่ายอ้วนว่ะ
ใช่ใช่ยังเด็ก ยัน
ไทยอ้วนครับ
เพิ่นยันแต่มันมาเนียนนี่
ได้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 คันเมื่อไรเอามาให้ข่อย มันสิออกมันกินข้าวอิ่มครับ
กันได้มันบอลบดขี่
เลขสามลงกัน
หมอกันคันคันคันไทยเลยเกี่ยมเลย
เลขสามเอาเลขสี่
นะ
ช่วงนี้แหละช่วงกันเปลี่ยนเลขสามนี่แหละ
เลขสามเอาสี่พันดีว่ะ
เวลาเพิ่นยันมันมาเนียนเลขสามมันคือมาขึ้นมามันคือมาขึ้นแล้วมันอัดเก่าอัดเก่า
มันต้องเลขสามมันต้องอยู่ประมาณ
สี่พันสี่พัน
สี่พันหาหน่อย
อ่า
บัดย่ำมาหาวันนี้ยังขอหา
แม่น
นี่เรา
โอ้งามเลยเนาะ
งามอยู่งามอยู่ไม่ได้วัดยาก
ถ้าบ่นี่ไหมถ้าบ่บ่บวมนี่ไหม
บางอย่างอยู่แค่หาขีด
ได้ขีดป่ะ
ว้ายไม่พกคุณบ่
นี่ครับ
หัวไหลเล่นเหรอหัวไหลเล่น
มาได้มาได้
เอาไว้แกสุก จากสามีเขาต่อว่าพี่ปัญหาวะ
สามสามเอ็ดหนึ่งเดียว
บ่พอหรอกมันมาในเครื่องบังนี่
ป้าบวมขึ้นหลายเลยเนี่ย
ไปซื้อมือไหมซื้อมือไหมแต่อัดทีเดียวบ่พอ
บ่ขี่ได้เลยก่อนแน่มันสิ
เนาะ มันบ่พอเสียเวลาถ้าเอาออกอีกเอาไม่อีกเดี๋ยวท่ออัดบ่มีท่ออัดอีก
บ่
ซื้อมือมาใส่ทีเดียวบ่พอไป
ก็สั่นนี่ ขันซ้ำนี่ตลอดนี่งามเลย
อัดแล้วยังอัดอีกก็ได้ งามงามคิว
ซ้ำนี่ตลอดนี่
อันนี้ผู้อื่นเขาอัดอันนี้เขาซื้อมาอัดอันนี้
เอาหาพันหาคิวว่าดีหาพันหา
ว้าย
เด็กแรกไหมเด็กหัวเลยหาพันหาเลยมันจะ
พอเพื่อนเอาอย่างเดียว
บ่ได้
เออ
ไม่ใช่บ่ได้
มันออกมา
มันออกมามันอัดบ่ได้มันเป็นบ่งามไหมอาจารย์เข้าใจบ่ในความหมายบ่เลย
ได้อยู่
อย่า
โก้โก้ไปซื้อหมู
เอ้ยอย่าเสียงนะ
ไปซื้อหมูเด้อ
ได้สมัยสมัครแล้วเนาะ
ซื้อมือแดง
ปาไปจุดปาไปจุดแล้วไป
ฝากก็เลยเอาแชร์ด้วยครับบางนี่ก็เพราะว่ามันเป็นแม่แรงไหมแม่แรงมีเก๋นะเพราะว่าเขาบ่ได้หัวจัก
บ้านรู้ครับ เดี๋ยวผมเบิกไปเรื่อยครับ
มันต้องวัดออกมาอีกหน่อยมาอีกหน่อย
เอากล้องนี้ครับ
ฝากก็เลยเอาแชร์ด้วยครับ ฝากก็เลยเอาแชร์นะครับ
กด subscribe กดติดตามนั่นเลยครับ
เอ้ยเบื้องกลางเลยจุด
สวัสดีครับ